ปังไม่ไหวนะครับ ตุรกีเจ้าภาพรอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL 2022 ขึ้นภาพคัตเอาท์รูปเพียวอัจฉราพรคงยศ มือตบทีมชาติไทยหมายเลข 18 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการขึ้นคัตเอาท์หน้าประตูสนามแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลยนะฮะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเพียวขอไปถ่ายรูปกดนิ้วโป้งให้เลย ต้องบอกว่าเป็นความที่ VNL เนี่ยสร้างความประทับใจให้วอลเลย์บอลชาวไทย แล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับเขาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยนะฮะ แล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยก็สามารถเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เนี่ย VNL ยิ่งชอบเลยนะฮะ แอดมินก็คิดว่าส่วนหนึ่ง VNL เนี่ยก็คิดว่าเพียวเนี่ยเล่นอยู่ในลีกตุรกีมานานนะครับ เล่นกับบูมบีมนะฮะทำให้คนตุรกีเนี่ยรู้จักเพียวเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยเลือกรูปเพียวนะครับ ก็ยังไงก็ดีใจกับเพียวด้วยฮะ ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับ ข่าวที่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีกับทีมชาติไทยก็เรื่องของการนอนหลับไม่เพียงพอนอนไม่สบายนะครับ เนื่องจากมีอุปสรรครบกวนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของแอร์พัง เรื่องของแมวร้องในตอนกลางคืน เป็นอุปสรรคที่เราเจอที่เดินทางถึงตุรกีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าการที่เรานอนไม่เพียงพอ มีอุปสรรคในการรบกวนการนอนเนี่ยทำให้นักกีฬาเนี่ยไม่สามารถ recovery ร่างกายได้อย่างเต็มที่ครับ ซึ่งเพียวอัจฉราพรเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าคือให้มันล้าแค่การนอนไม่สบายก็เพียงพอแล้ว แต่นี่แอร์พังแมวร้อง คือแบบมีแต่อุปสรรคในการเดินทางเมื่อคืน เราแค่เหนื่อย เราแค่ล้ายังดีค่ะ แต่วันนี้เนี่ยโค้ชใจดีให้เรา relax หน่อย ถ้าปกติซ้อม แต่วันนี้เนี่ยโค้ชให้เล่นเกมให้เล่นโยคะ ยกความดีความชอบให้โค้ชค่ะ ก็ต้องบอกว่าโค้ชเนี่ยก็แก้เกมได้ดีนะครับผมก็ให้ relax นะ ยังไงแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาแล้วก็โค้ชแล้วก็ทีมงานนะครับ อุปสรรคมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับ ก็ยังไงเนี่ยวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยเรามาตามเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยกันนะครับ พบกับตุรกีเจ้าภาพสู้ๆจ้า